ทีนี้มาดูในส่วนของ กิจกรรมอะมาดูในเรื่องของการเข้าวัดเข้าวากันบ้างค่ะท่านรองคะ
ครับ
กับกิจกรรม หิ้วปิ่นโตเข้าวัดฟังธรรมวันธรรมสวนะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นทุกวันพระนะคะท่านรองคะ
ครับ วันพระใหญ่
ค่ะ
ก็ถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีเฉลิมพระเกียรตินะครับที่เราเฉลิมฉลองกันทั้งปีนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ในด้านพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นวันสำคัญที่เชิญชวนข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนภาคเอกชน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้เข้าวัดกัน
ค่ะ
เพื่อร่วมทำบุญแล้วก็ ฟัง เรียกว่าฟังพระเทศน์เนาะ
ค่ะ
ก็คือทั้งทำบุญทั้งฟังธรรมพัฒนาจิตใจ พ่อขาวแม่ขาวก็ปฏิบัติธรรมถือศีลแปดศีลสิบ
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จัดที่ วัดทุ่งโพนะครับ โดยที่ท่านเจ้าคุณพระราช พิสารสุธีเนี่ยก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับในการที่รับตักบาตรแล้วก็ท่านก็เทศให้พี่น้องประชาชนฟังซึ่ง วันนี้ก็ถือว่า พี่น้องประชาชนไปร่วมเป็นจำนวนมากนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็มอบหมายให้ผม
ค่ะ ค่ะ
ไปทำหน้าที่ นำพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้บุญได้กุศลร่วมกันแล้วก็วันพระหน้าก็จัดอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้ทุกคนได้
ค่ะ
พอ เราก็ทำมาหากินไปเนาะถึงวันพระเราก็
ค่ะ
เราก็ไปทำดีไปวัดวัดจิตใจตัวเองแต่ว่า
ค่ะ
พี่น้องประชาชนอยู่ที่อื่นก็ทำได้นะครับหรือวันธรรมดาที่ท่าน
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าคิดจะทำบุญขึ้นมา ไม่สบายใจขึ้นมาก็เข้าวัด
ค่ะ
ไปทำความดีที่วัด
ใช่ค่ะการทำบุญเนี่ยไม่ได้ต้องรอแค่เพียงวันพระเท่านั้นวันไหนก็สามารถทำได้ที่เราสะดวก
ใช่ครับ ครับ ก็เชื่อว่า พระสงฆ์หรือท่าน ก็เรียกว่า ผู้ที่บวชอยู่เขาก็ในช่วงเข้าพรรษามาก็ ก็เรียกว่าวัดปฏิบัติเต็มที่แล้วช่วงนี้ก็
ค่ะ
ออกพรรษา
ค่ะ
นะครับท่านก็ จะได้ก็เรียกว่าเอาความรู้ต่างๆที่ ได้ร่ำเรียนมาครูบาอาจารย์สอนเนี่ยก็เทศหรือ ปฏิบัติให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้เป็นหลักในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะครับ
ค่ะ